โอมือโชเปอร์สวัสดีครับวันนี้ผมขอเสนอเมนูขนุนใส่ชะอมก่อนอื่นผมกับน้องมือก็จะมาเก็บขนุนก่อนนะครับได้มาแล้วครับหนึ่งลูกสวยๆขั้นตอนต่อไปผมกับน้องมือก็จะมาช่วยกันปอกเปลือกนะครับตอนนี้ใช้เวลานานหน่อยไม่เกินความสามารถของเราสองคนครับสำหรับเปลือกเราไม่ได้เอาไปทิ้งเพราะผมจะเอาให้น้องหมูกินต่อครับพอได้เห็นน้องหมูกินอร่อยผมดีใจจังเลย
วัน แกง แต่ ได้ ขั้น แต่ก็ ครับ อืม ครับ
มาต่อกันที่ขนุนของเรานะครับก็ต้องมาซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อนส่วนน้องมือก่อไฟเสร็จแล้ว
มา ผม ส่วน ก็จะเตรียม
ชะอมให้ผมครับสามวันที่ผ่านมาฝนตกทำให้ยอดชะอมสวยงามเต้ๆครับเวลาแกงขนุนซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้ทำให้สุกเร็วมากขึ้นซอยเสร็จไม่รอช้ามาล้างกันต่อเลยครับระหว่างนี้น้องมือก็จะมาตามเครื่องปรุงให้กับผมมีกระเทียมพริกหอมแดงและกะปิครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกงกันแล้วนะครับพี่ๆ
สอง ทำ เวลา ถ้า จะ ซอย ครับ มี ครับ สำหรับ
แกงขนุนแต่ละพื้นที่จะแกงไม่เหมือนกันผมก็จะแกงตามสไตล์ลูกกะเหรี่ยงถ้าพี่ๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเครื่องหอมแล้ว
แต่ ส่วน ถ้า พวก ใส่หมูลงไป
ผมก็จะคั่วต่อไปเรื่อยๆจนใกล้แล้วก็เทน้ำต่อวันนี้ผมใช้น้ำสองถ้วยนะคะตัวพระเอกของเราขนุนก็พร้อมแล้วเหมือนกันผมก็จะใส่ลงไปในกระทะแบบนี้เลยครับพอใส่ลงไปเยอะตามที่ต้องการก็จะทำการปิดฝาเลยครับส่วนน้องมือก็เด็ดชะอมอยู่ระหว่างที่รอขนุนสุกผมก็จะมายำลูกหม่อนกินกันครับภาษากะเหรี่ยงบ้านผมจะเรียกว่าคือวาสะตอนนี้เครื่องปรุงของเราก็พร้อมแล้วล้างลูกหม่อนเสร็จใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ลงไปแล้วก็คลุกให้เข้ากันนี้เราก็ได้กินยำลูกหม่อนแล้วครับยำเสร็จผมกับน้องมะมือก็จะมากินกันได้ชิมเข้าไปแล้วอร่อยแซ่บแซ่บไปสักพักคิดว่าขนุนของเราน่าจะสุกแล้วต่อด้วยเกลือผงนัวแล้วก็ใส่ชะอมลงไปเลยครับต่อสักหน่อยแล้วก็รอสุกได้เลยตอนนี้ผมก็จะตักข้าวใส่ขันโตกแกงขนุนใส่ชะอมของผมก็สุกแล้วแต่เมนูนี้พี่ๆให้ผมกี่คะแนนดีครับลืมบอกพี่ๆไปว่าวันนี้ที่ผมแกงเยอะเผื่อนะและตายายไปทำงานยังไม่กลับมาส่วนผมกับน้องมะมือหิวมากแล้วขอตัวกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย
สุก และ กัน ครับ ก็ ครับ และ ผม ครับ พอ เสร็จ แล้ว แค่ ย พอ ผ่าน ปรุง ครับ ตอน ว่า ลืม วัน เก่ง ที่ ส่วน จะ